แสงไฟที่สาดส่องพระปรางวัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนสวยงามตระการตายิ่งนัก ซึ่งวัดแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยอยุธยา และคืนวันที่ 31 ธันวาคมนี้วัดแจ้งเป็นหนึ่งในวัดที่สำนักนายกรัฐมนตรีมหาเถรสมาคมสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีรับปีใหม่ 2558 นอกจากนี้ยังมีวัดต่างๆที่สำคัญทั่วกรุงเทพอาทิวัดสะเกศภูเขาทอง วัดเบญจมบพิตรและวัดต่างๆทั่วประเทศร่วมจัดกิจกรรมนี้ด้วย ขณะที่กรุงเทพมหานครร่วมกับภาคเอกชนก็จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันที่ 31 ธันวาคมเช่นเดียวกันณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนถึง 1 นาฬิกา 30 นาที โดยพิธีสวดมนต์ข้ามปีจะเริ่มในเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปและเสร็จสิ้นในเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง นอกจากนี้ทางกทม.ได้ประสานไปยังรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าใต้ดินเรือด่วนเจ้าพระยาและเรือข้ามฟากให้ขยายเวลาการให้บริการถึงเวลา 1 นาฬิกาไม่ให้มีประชาชนตกค้าง ส่วนรถเมล์โดยสารขสมก.ก็จะมีการให้บริการตลอดทั้งคืน ทั้งนี้กทม.จะจัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์ 1 ล้านเล่มแจกจ่ายกับประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุนักโทษเด็กและผู้ป่วย การสวดมนต์ข้ามปีนับเป็นกิจกรรมที่ดีที่ทุกคนในครอบครัวสามารถทำร่วมกันได้ได้บุญได้กุศลส่งผลให้ประสบความสำเร็จตลอดทั้งปี 2558 เรวัฒน์ แสนเพชรรายงาน